เขาก็มาแบบ นั่นรถไถน้ำมันรถไถแตกวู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 แบบนี้ เต็มเสียเต็มผ่า เสาร์อาทิตย์เพิ่นนั่น
ท่านบอลเกือบออก
เพิ่นดูเพิ่นมัน นี่กระลืดกระลาดครับพี่น้องเลยเสียผ่าเนี่ยโอ้ย น้องยู น้องยูกิสวยอะไร คำถามเดี๋ยวเจ้าพี่มาเจอก็ตอบมาถึงน้องยูกิสวยอะไร สวยด้วยอุ้มรักค่ะ ใช้อุ้มรักทุกตัวค่ะตั้งแต่สบู่ตั้งแต่มาร์กเดี๋ยวนี้มาร์กก็สิวแห้งลงแล้วสิวตรงเนี้ยสิวฮอร์โมนค่ะน้องปรับฮอร์โมน บางคนจะบอกว่าอุ้ยน้องดูแบบอวบอ้วนอย่าอย่าไปทักแกนะคะแกจะไม่กินยาปรับฮอร์โมนให้ดิฉันไม่อย่างนั้นแกจะแบบอารมณ์แกจะเฟี้ยวเฟี้ยว เขาต้องเขากินยาปรับฮอร์โมนอยู่นะคะ คุณหมอให้ปรับอยู่ประมาณหกเดือน ถ้าไปทักเขาเดี๋ยวเขาไม่กินแล้วเขาก็เขากลัวเขาอ้วนเขาก็จะแบบ เขาเขาปรับอยู่เพราะว่าเขามีภาวะรังไข่อเลิร์อยู่ มาไม่ทันมีงานวันนี้มีงานงานยกเลิกเลื่อนว่ามันยกเลิกหรอกพี่นิเวศว่าเลื่อนเลื่อนไปใส่ละ เลื่อนไปไม่ได้ พอตุ้มไปตลาดไปค่ะจะให้ใส่ส่งในก่อนค่อยไปยันแม่ค่ะตกอกตกใจ
เขาดีว่า
มันไม่ได้อลังการเนี่ยโอ
ย่านเขาว่าลักปลาดุกย่างเขา
้ย ปลาซิวน้อยโอ้ย
โอ้ย
เมียมึงบ่พิจารณาบ่น้อ ฮะ เจ๊ก็เจ๊หนิงขายส้มตำอยู่ไหน หรือว่าตั้งซื้อยูเซอร์ซื้อเจ้าขายส้มตำอยู่ใส่คอยใจเราไปซื้อส้มตำเจ้าด้วยสภาพเนี่ย
หยุดเสื้อหยุดเสื้อ หยุดเสื้อ
เจ้าได้ขายส้มตำปะ
แล้วก็สิแจ้งตำรวจแล้วมันรัดเลย
แจ้งว่า
บักข้านี่แม่งเป็นตาย่านเลย
ทุกคนเอาจริงๆเดี๋ยวเราจะสุ่มไปมอบของให้ สาวกอุ้มรักถึงที่ เดี๋ยวก่อนช่วงปีใหม่ แม่อุ้มไปจังหวัดไหนเดี๋ยวแม่อุ้มจะเอาของขวัญไปฝาก เอาของขวัญไปให้ ถึงมือไปจังหวัดไหนที่ไปเดินสายงาน ให้ทักหาเลยว่าแม่อุ้มนี่แม่อยู่จังหวัดนี้แล้วกินกาแฟอุ้มรักใช้สบู่อุ้มรักหรือใช้มาร์คทองคำ
บอบอเฮ็ดจังซี่
ให้ทักหาได้เลย เดี๋ยวให้น้องยัวไปมอบให้ด้วยมือ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ให้เก็บซ่องเปล่าไว้ คือจังบีดสมัยตะกี้เห็นปะ
อืม
ให้เก็บซ่องเปล่าไว้
พี่ตุ้มไซส์ไม่มาตรฐานอย่าไปอวนอัวเมียอยู่อำเภอจตุค่ะโอ้
จตุรพักษ์พิมาน
แมนเขาเคยไปล่ำเขาเคยไปล่ำ
บ้านหมอลำบุตร
เทียนนั่นเด้ที่ยุกีไงหลังเทิงเวที
ยุคยังไงลัง
ในเขาโรงพยาบาลอยู่ร้อยเอ็ดตอนนั้นน่ะ เป็นลมเทิงเวทีน่ะ
จตุรพักษ์พิมาน
เนี่ยขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้ามาเลย ตะกร้าที่สองตะกร้าอะไรวะเดี๋ยวนะตะกร้าที่สองเป็นสบู่เด้อสบู่อุ้มรักนะคะจากก้อนละร้อยเก้าสิบเหลือ สองก้อนสองร้อยเก้าสิบนะคะก็จัดโปรอยู่นะ รอค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่อุ้มจะโทรเข้าโรงงานแล้วจะเข้าโรงงานใช่ไหม วันตะกร้าที่สามนะคะมาร์คทองคำนะคะ ปกติหลอดละสี่ร้อยเก้าสิบตอนนี้เหลือหลอดละสองร้อยเก้าสิบเองนะตัวเองตัวเองกาแฟก็เหมือนกันเห็นแม่อุ้มพ่อตุ้ม อยู่ค่ะแม่นบอ มือที่เห็นน้องเป็นล่มน่ะ เขาเอิ้นว่าอหย่างวะ น้องแคลต่ำน้องโพแทสเซียมต่ำ ไม่ค่อยได้พักเขาเริ่มจะเป็นไอ้นั่นเขาเป็นเขาเริ่มเป็นไอ้ที่โรคที่เขาเป็นอ่ะ เขาเริ่มใจสั่นเริ่มแบบ เริ่มเป็นลมบ่อยโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหาสาเหตุไม่เจอ ที่ไหนได้ลูกเป็นอันเนี้ย เริ่มเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ เพราะบางทีความกดดันอะไรหลายๆอย่างในการทำงานเด็กเขาจัดการอารมณ์ไม่ได้หมอบอกฮอร์โมนด้วยฮอร์โมนที่เขาพุ่งยูกิเขาเป็นคนที่ไข่ตกตลอดเวลาเขามีฮอร์โมนที่สูงอยู่ตลอดอันนี้เล่าเล่าให้ฟัง ที่เหลือกาวก้อนใช่ค่ะ แม่ซูโม่ไปใส่ซูโม่นอนอยู่กับพ่อมันกับบักไฟ ค่ะพรมเช็ดเท้า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโรคนี้มันมีจริงๆไอ้ที่เขาเรียก panic panic อาการเริ่มต้น ถ้าเรารักษาตั้งแต่ตอนนั้นนะมันจะไม่ดืดหน้าเลย เราไม่รู้ว่ามันมีจริงลูกก็พูดแต่ว่าทำไมมือชาทำไมขาสั่นตอนนี้ไปเล่นอยู่เสริงสางหรือไหนที่เขาไปเล่นอยู่รอปลาอ่อยอยู่โคราชน่ะอยู่เสริงสางถึงบนแม่นได้นะโคราชไง
ผมบ่
ที่เขาฝ้าวกลับมาอุดรแล้วพาลูกไปตรวจกับบ่มีหยัง ลูกบอกมือสั่นขาสั่นหน้าชาไม่มือสั่นขาสั่นหน้าชาตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกใจสั่นแล้วก็เป็นลมไปเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละอาการเริ่มต้นนะคะบางทีหมอบอกว่าเขาจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้วัยรุ่นน่ะเขากดดันแล้วเขาอดนอน มันหลายๆอย่างด้วยฮอร์โมนของเขาที่มันพุ่งสูงมันโทษเขาไม่ได้เลยว่าเอ้ยแล้วทำไมถึงไม่จัดการผู้ใหญ่บางคนยังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะเอาจริงๆเราอะแม่อุ้มพอจะเครียดหน่อยแม่อุ้มก็จะหาเรื่องมาเล่าให้สนุกสนาน แล้วก็จะจัดการความเครียดด้วยตัวเองแม่อุ้มผ่านอะไรมาเยอะไง แล้วด้วยช่วงที่วัยรุ่นของเราเราไม่ได้ไม่ได้กดดันเหมือนเขาไม่ได้มีใครมาคาดหวังเหมือนเขา ของเขาอยู่ในวัยรุ่นที่โดนคาดหวัง อันนี้ต้องอันนี้แม่อุ้มเข้าใจลูกยังมากๆเลยเพราะว่าคุณหมอสอนมาแล้วว่าต้องแก้ปัญหายังไง เขาอยู่ในวัยรุ่นที่โดนคาดหวัง ฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังและอย่าเปรียบเทียบลูกกับใครอย่าไปเปรียบเทียบลูกคนนั้นคนนี้มาเปรียบเทียบกับเราเราไม่ได้เปรียบเทียบลูกนะแต่ตอนนั้นเขาอยู่ในอารมณ์ที่เขาทำงานแต่เด็ก แล้วเขาเป็นวัยรุ่นที่โดนคาดหวัง โรงเรียนกับไปไปแต่ไปเจอหมู่แป๊บๆแล้วก็เฝ้าไม่เห็นงานชีวิตเขาอยู่แต่ในรถชีวิตเขาบ่ได้นอนยังมาขึ้นกันล่ำสอดแจงล่ำสอดแจง แล้วต้องคาดหวังเฮ้ยบทนางเอกมันต้องอย่างนี้อันนี้อย่างนี้ทุกคนคาดหวัง เอฟ ซี แฟนคลับบางก็ไม่ได้โทษใครนะ บางคนก็มาอันเนี้ยทำไมไม่อย่างนี้คะทำไมไม่อย่างนี้เขาเรียกวัยรุ่นโดนคาดหวังหมอบอกเขาก็จะมีภาวะนั้นทันที วัยรุ่นคนอื่นไม่ได้โดนคาดหวังไงปล่อยไปโรงเรียนตามสบายอารมณ์อยากอะไรกับใครอะไรยังไงจะ ไปเรียนไปกินข้าวกับเพื่อนไปไหนไปดูหนังกับเพื่อนมันมี activity ที่ปกติไปเตะบอลไปเล่นกีฬาออกกำลังกายในคลาส ที่ปกติแต่เขาไม่ได้ใช้ชีวิตที่ปกติเขาโดนคาดหวังแล้วเขาโดนกดดันในเรื่องเนี่ย สมองเขาโดนกดดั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 นเขาก็จะจัดการไม่ได้มันก็จะลงเอยแบบนี้บางครั้งอ่ะบางทีแม่อุ้มต้องกราบขออภัยนะบางทีลูกจะมีอารมณ์เหวี่ยงเขายังมีอยู่นะ บางครั้งอย่าถือยาซ่าน้องสาวไม่ได้เจอกันนานเขาถามว่าน้องผอมลงขอบคุณนะคะ พูดจาดีเลยก็ไปอุ้มแล้วกับสบู่ไปใช้ขอบคุณนะคะพี่หนูนิ่ม นั่นแหละนั่นแหละเขาเริ่มจุดเริ่มต้นที่เขาจะเป็นโรคนี้จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าโรคนี้มีจริงจนลูกดื่มหน้าจนมาอยู่ไหทองคำเรารู้ว่าเอ๊ะ ทำไมลูกเราทนเหตุการณ์บางอย่างไม่ได้ปกติเขาจะทนได้ นิดหน่อยเขาก็ทนไม่ได้ทนคำพูดคนไม่ค่อยได้ เขาก็จะตอบโต้บางทีแม่อุ้มต้องกราบขอโทษขออภัยบางทีเขาอาจจะตอบโต้ไปตรงๆ เพราะนั่นคือ ด้วยเขาเขาป่วยแล้วไง ด้วยอาการไม่สบายของเขานั่นแหละ นะคะบางทีก็แม่อุ้มกราบขอโทษขออภัยไป บางทีอารมณ์เขาไปปุ๊บอย่างสิบางแม่อุ้มถึงบอกว่าเวลาอะไรอย่าไปคอมเมนต์จี้เขานะเวลาเขาไลฟ์เหมือนกัน หรือเวลาอย่างเงี้ยถ้าได้ยิน บางทีแม่อุ้มแม่อุ้มก็หลงอ่านบางครั้งนะ อะไรที่เขาแบบแอนตี้ต่อความรู้สึกเขาเขาจะตอบพุ่งพุ่งพุ่งออกมาทันทีอะไรเงี้ย เนี่ยน้องเปิดเทอมยังคะเปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว แต่น้องก็ไม่ค่อยได้ไป ก็ดูว่าจะเป็นยังไงก่อนเนี่ยแม่อุ้มก็ไม่อยากกดดันเขาเรื่องนี้เขาสบายใจที่จะไปก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย เขาไม่สบายใจที่จะไม่ไปไหนก็แม่อุ้มไม่กดดันลูกดีกว่า อะไรที่ได้ก็ได้อะไรไม่ได้ก็คือไม่ได้งั้น Good morning honey Good morning ค่ะมามีอันนี้เล่าให้ฟังนะทุกคนแล้วบางทีทุกคนอาจไม่เข้าใจว่าทำไมน้องยูอารมณ์เหวี่ยงๆบางครั้ง เขาด้วยภาวะแบบนี้นะคะ เด้อแม่ๆทุกคนบางทีเราเวลาเขาขึ้นไลฟ์ก็อย่าไปคอมเมนต์ถามอะไรที่แบบ มันจะกดดันเขา ถือว่าขอแม่อุ้มขอเพราะว่าบางทีคำตอบที่ใดมันอาจจะบ่สละสลวยหรือ มันอาจจะทำให้เขาแบบแสดง ฉันปิดไลฟ์เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะพี่นานาขอบคุณน้องสาวก็เป็นใช่ค่ะมันเด็กน้อยมันได้โดนกดดันอารมณ์มาอย่างพวกเราได้เรียนรู้ตามภาษามานี่ ทำไมเราจัดการอารมณ์ได้ก็คุณได้อยู่ตรงภาวะที่วัยรุ่นปกติทำวัยรุ่นปกติทำมา ใช้ชีวิตวัยรุ่นมากมามากไม่ได้โดนกดดันในการทำงานในช่วงของวัยรุ่น แต่ด้วยความที่ประสบความสำเร็จของเขามันก็ต้องได้อย่างเสียอย่าง มันผิดไหมที่เขาเลือกเส้นทางนี้มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันก็จะได้อย่างเสียอย่างอย่างนี้แหละค่ะเป็นแบบนี้สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เข้าใจเข้าใจมาแล้วจะจิ้มก็จิ้มมานะคะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ตะกร้าที่หนึ่งตะกร้าที่สองสบู่อุ้มรักนะคะตะกร้าที่สามมาร์คทองคำอุ้ยคล่องมากจำตะกร้าได้ พูดคุยคอมเมนต์พูดคุยเห็นไหมไม่อุ้ม บางครั้งยังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยเวลาเจอคอมเมนต์ บางทีนะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย นอกจากการกินยาปรับความดันคุณหมอแนะนำอะไรไหมคะ ก็แนะนำให้แบบออกกำลังกายค่ะ ให้ออกกำลังกายเยอะๆ แม่อุ้มล่าสุดมุ่มสั่งเครื่องออกกำลังกายที่ฟิตตูดอ่ะ เขาต้องการให้ตูดฟิต ค่อยก็เลยเอามาแบบฟิตแบบฟิตหน้าท้องกับฟิตตูด
ต้องการ
ให้ตูดเด้งไง
โอ้ยเนาะ
แล้วค่อยก็จะแบบ ต่อไปเขาจะใส่ส้งขาสั้น เพราะเจ้าไม่ยอมใส่กางเกงในค่อยก็จะไม่ใส่เหมือนกัน
เจ้าสิใส่ส่งขาสั่นมาหยัง
ก็ตูดฟิตแล้วไงตูดบะย่านไง
มันแตกตาบักเขียบ
ใครบอกดูหรือยังเคยดูหรือยังเคยเปิดไฟดูสักครั้งไหมก่อนที่จะพูดน่ะ
โอ้ ย
อย่ามาพูดเลยนี่เห็นไหมค่อยคุมอารมณ์ไม่ได้เวลาผัวพูดอย่างนี้เห็นไหมค่อยอยากอย่างนี้ทันที
แต่รูป
ค่อยอยากจะอย่างนี้ทันทีนะคะ
แต่รูปเบิ่งมันก็หยามันก็รู้แล้ว
แต่ถ้าใครค่อยสูนใครมา มาเต้นค่อยก็จะ ลงที่ผัวนี่มันค่อยมีตัวตัวที่ระบายอารมณ์ได้ก็คือผัวนี่ไง ค่อยก็เลยแบบปลดปล่อยอารมณ์ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไปสิปัดปลดปลดปล่อยอารมณ์ไปคือกัน
<laughs> ถอย
ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยบ่ไหวแล้ว
ลุกดิ ลุกโอ๊ย ขายของซอยด้วยดิมีประโยชน์ประโยชน์บอ
เอาซื้อซื้อซื้อ
พอถอยถอยเล็บขวดที่ห้าง
ซื้อซื้อเร็ว ซื้อเร็ว
ลูกสาวจะเก็บตัวให้เฝ้าค่ะใช่เป็นบางอารมณ์ก็มีเหมือนกันค่ะ
ซื้อเร็ว
โอ้ยถอย พอมันไม่ได้ไล่ปิวมีช่วยแม่ด้วยมีมีมี
ผู้ใดวะ เร็วๆผู้ใดว่าซื้อบ่เรียนน้ำ
เออเออเออ โอ้ยรำคาญเว้ยนกเอาลูกพี่เธอไปเก็บ ก่อนที่ฉันจะพังบริษัทตุ่มรักให้แหลกล่างคามือ
ลูกพี่ก็มีอารมณ์เหมือนกันเด้อจะบอกให้
ขายของซอยนี่โอ้ยนอผ่อนไอ้แหม่มแหม่มเอาพ่อไปเก็บไหมแหม่ม
ก็คือหน้าหมดตู้ไปแล้ว
เพิ่งรู้ที่เพิ่งผู้ให้
ก็คือหน้าหมดตู้
เขาจังว่า แม่คอยตุยนี้จากย้อนทนความผู้ให้ของลูกเขยว่าไหวรู้แล้วบักผู้ให้นี่เขามาเป็นลูกเขยกูแท้
ตายล่วงหน้าหกเดือนเนาะ
นี่ คนเอียง มันมีความรอหรอก กระซิบผู้ให้ตั้งแต่ออกพ่อแม่หยอกคนเดียวไม่แง่หยอกแหละเพิ่นเลยประกล้าเอาลูกอีกเพิ่นยันออกมาผู้ให้อีกเพิ่นมีผู้เดียว
ถึงว่า
ลูกไส้เดียวโคโลปู่กับย่าประกล้าเอาลูกอีกเห็นมันผู้ให้แต่น้อย
เนาะ ถึงว่าแม่ข่อยมีไม้แง่สาดหลายเด้อตะกี้
เก็บเลยแม่เราก็จะไว้นำใจแม่ เดี๋ยวไลฟ์ปิวพ่อฉันเออเตือนแล้วเนี่ยเนี่ย ผู้ให้เลยยังบรรลุเรื่องเสือเรืออีก พันเฉียวเขียวขวดขวดก็บอกเรื่องผัว หวานเนาะหวานอีหยังลุงแต่ว่าหวานอีหยังแล้วเบิ่งหนาว่าเป็นตาหวาน
พ่อตุ้มเป็นคนจังซี่เด้ เวลา
หมูเจ้าเดี๋ยวหมูเจ้าเคยไปเลี้ยงควายบ่
หัว
เคยยัง
อะไรเหรออะไรเหรอ
เคย หน้าเล่าพวกเจ้าเคยยังน้ำก้นควายแม่ม่านบ่
อะไรเหรอ
พวกเจ้าเห็นล้อๆอันข้างหลังควายเวลามันไก่ล้อๆไก่ขวดว่านั่นคือหนาแล้วนี่แหละ
เอออะไรวะ ลงถงอะไม่รู้เรื่องเลย ขายกาแฟอยู่ดีๆไปลงถง
อ่า แม่ตัด เอาพี่วันนี้ก็หัวกักแต่เราเคยเลี้ยงควายควายแม่ม่านไหม ข้างหลังเวลามันยกหางเวลามันอยู่ไหนเขาจะเหลียวปาดหนาหนาพระเยตุ่มเครือนั่นแหละ
โอ้ย
คือควายแม่ม่านไก่ขวดเลย น้อยลงไป ยุ่มยะยุ่มยะอยู่ หนาไหม โอ้ย
บอกไปทัวร์เลย
บสวงเคยจ้าเด้อเอาทุกคนหัวเคยเลี้ยงควายแบบนี้เนี่ย
โอ้เขาเจ้าบ่เคยดอก
พี่ชุติมา ไม่เคยก็น่าจะเคยเห็นน่ะ
บ่เคยดอกเขาเจ้า
คนในยุคข่อยอย่างนี้บ่เคยเห็นควาย
เขาเจ้าบ่เคยสัมผัสธงเลยน่ะนี่อยู่ในไร่เนี่ย
อ่าย่างหัวเลย เบาให้คนนี้ที่หนึ่งเนาะแม่อุ้มนี่ว่าติ ข่อยเบาให้แต่เล่านี่ล่ะคนเอียบว่าผู้ให้เจ๊ ไปนุ่งกางเกงในดูไปนี้รำคาญ
เนี่ยเว้าแต่เรื่องเดียว
ถ้าบ่นุ่งข่อยไปให้ออกบ้านอีหลีเด้อ
ง่อยทรงผมคืออุลังอุตังเลยเดี๋ยวนี้
หมาบอกกูดงคือเราบอกเจ้าว่า อีมีฮักแล้วหลายจนลูกมันคือเรา บักเดี๋ยวไปอุ้มบักดงมาด้วยแปะ
อย่ามา
อุ้มมา กาแฟหนูเกือบพุ่งแม่เคยแม่ทรงผมคืออุด้งกัก พูดจะเห็นภาพเลยไม่อุ้มนั่นจอกแจ็คก็เคยเห็นใช่ไหม อวัยวะที่เขาใช้คลอดลูกของควายอ่ะนั่นแหละใกล้ๆจะคลอดนะมันจะยุ่มยะยุ่มยะปีเล็ดเป็ดขึ้นหาพญตุ่มเนี่ยแหละ
โอ้ ย
มายะมายืงคือ
บ่แม่นแล้วบ่แม่นละ
ให้คำนิยามว่ามายะมายืง
ข้อยสิไปฉีดน้ำ
ยืนขึ้นเพราะตุ้มพี่หนิงอยากเห็นยืนขึ้นเบิ่งดูมันเป็นยังไงมันตองแรงบ่
เจ้าขายส้มตำบ่ซั่นน่ะข้อยสิไปซื้อ
เราอยู่จตุแล้ว จะขี่ไปฮอดร้อยเอ็ดพุ่นว่ะ
ไปคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยคืออยู่ซั่น
ก็ไปได้
เอาไอ้ลุงแสดงไอ้ลุงก็เคยเห็นนะนี่โอ้เนาะเขาก็อยู่กาสินเนาะเป็นยังที่มาเห็นเนาะอย่างน้อยๆเคยเห็นควายแล้วว่าคันบ่เคยเลี้ยงข่อยนี่เซียนเลี้ยงควายเด้ ข่อยมันเอาเอ๊ะหน้าผัวนี่กูนี่คือหยังคือหยัง ก็เลยไปนึกถึง
เจ้าเบิ่งความโยดมันดู
ควายควายควายข่อยซื้ออีไม้ เอียนปุ๋ย
เจ้าเว้าจั่งซี้
เอียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดดาราดังๆหรือพนักงานเป็นคนที่ตั้งเบิดแด้ข่อยสิจำได้เบิดสามสิบตัวเนี่ยลูกอีปุ๋ยพรทิพย์ออกลูกเอียนไม่ออกลูกอีใดออกข่อยสิตั้งซื้อบักนั่นบักนี่ ดาราใดดังๆข่อยจะไปตั้งตัว เคยเลี้ยงอยู่บัดนี้ตอนนั้นเอียนอีไม่นั่นมีลูกบัดเนี่ยมันก็เป็นแม่เก่ามันบ่มีบัดได้ข่อยก็ว่าโอ้ยอีนี่แหมเอาจานไปวัดกันยังใหญ่กว่าจานอยู่ซั่นดอก
โอ
คือหน้าเจ้านี่แหละ
้ยเจ้าสิบรรยายไปหยังเลยนะ
ข่อยว่าฟังมันหนักคือหน้าเจ้าทั้งเปียทั้งเลดทั้งเปียดบ่เป็นตาเบิ่งจัง พาเก่ายุ่มยะยุ่มยะไปแล้วโอ้ย
อันอันที่เขาบอกนะเขาบ่ได้ว่าเปว่าเปียดเนี่ยนะคือน่ะ
มื้อนี้ลูกพี่ก็ส่งคือคนหืน
เขาเบิ่งสี
นะ จิ้มมาค่ะกาแฟแล้วโอ้จะมาบอกเรื่องอย่างเข้าป่ามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มื้อทั่วลงผัว
บ่แม่น
แมนแมนเอาชื่อดารามาตั้งด้วยกันไม่อุมาหาม
ข่อยเนี่ย
เรียก
ข่อยนี่เป็นคนปรับตัวเก่งเด้
เออ
ข่อยไปอยู่ไสก็ได้
อืมขายขายมาพ่อตุ้ม
ข่อยเป็นคนปรับตัวเก่ง
นั่นพี่หนิงบอกไปซื้อส้มตำ
เดี๋ยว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 ไป
ห้ามใส่สมได้ไปว่า
ดี
ให้เราถ่ายรูปไว้เจ้าใส่ฮัดฮัดแบบของพี่โดมขายนะ ของน้องโดมเขาขายทำไมเขาสูสีผิวมันทางมาไล่
ไม่ใช่
ข่อยก็ว่าข่อยว่าเป็นคนขาวเด้
ข่อยนี่
ข่อยก็ดูดีกว่าเจ้า
ฟังข่อยก่อน
ทำไมข่อยถึงเลือกเขาเพราะว่าข่อยอยู่กับเขาแล้วข่อยดูดีอู้
เป็นเป็นหยังข่อยหน้าเป็นหยังหน้าข่อย
เสียงยังเสียงยังอ่ะเสียงยังเออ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 
เป็นหยังหน้าข่อยคือเปียคือเปียจังซี่
อืม
ข่อยเป็นคนปรับตัวเก่ง
เป็นไง
ข่อยนี่คล้ายๆกับปอม ปรับตัวเก่ง
เออ
ข่อยเห็นอิหยังใกล้ชิดข่อยเนี่ยอยู่จ้อหน้าจ้อตาข่อยจะปรับเลย ข่อยจะปรับไปมันเป็นอย่างนี้ จังลักษณะเลย หูไปแบบนี้ว่าข่อยปรับหน้าข่อยเป็นอิหยัง
สรุปก็คือคุ้ยคือของเมียเตี่ย
บ่เออ
โอ้ยนี่ ลูกพี่แกสะออนเมียกูเด้อ โอ้ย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 มาสวงน้ำหัวทำไมพี่น้อง เห็นว่ามันก็มีคำมาตอบโต้ข่อยมันปากดีป่ะเจ้าวะ หนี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 โอ้ยสายตา มันสิปิว หนีก่อนน่ะ อุ้ยน้องคนนั้นคนสวยเลย
ใช่
หุ่นหุ่น หุ่นที่เจ้ามักเร็ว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 
บ่ข่อยบ่สนไปดอก
โอ้ยเมียนำ
ชั่วโมงนี้ข่อยมีแต่เจ้า
เอีย ว่าสันนกเยระดาว่าเอีย
ลูกพี่จะปรับแสงได้แค่จะปรับรูปภาพตาม
ข่อยเกิดพศเดียวกันกับพ่อตุ้มรุ่นเดียวกันมันปะค่ะ
ข่อยจะปรับ
เจ้าจังอยากรุ่นเดียวกันกับมันอ่ะ
ข่อยจะปรับ
ใช่อยาก ไอหยาดมื่อนั้นหุ่นนี่พอใหญ่ตุ้มเหมือนเด่นอ่ะเดี๋ยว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 เมาเมื่อไอหยาดไอหยาดก็อยู่ลอยเอ็ด
ข่อยจะปรับสภาพ
แม่หยาด แม่หยาดเกาหลี ตะกี้บอกยุกิเอิญพี่หยาด ถามพ่อสอนว่าไอหยาดรุ่นเดียวกันกับเจ้า หยาด เธอดิ สู่ฉันสู่ในน้องกัน เธอรุ่นเดียวกับพญายตุ้มได้หยาด เอาที่มาสันเออเธอเห็นยุกิเอิญเธอพี่หยาดอีหยังจะว่าพี่หยาดอีหยังหล่อน เมาม้อยน้องกันมาเนี่ย สู้แต่แต่แต่หน่อยแม่แล้วอุ่มหลุดมือเอาหนาลง
ผู้ใดลูกน้องเลย
กระเจี๊ยบ ไอ้เจี๊ยบ
โคตรจะวะ
พ่อตุ้มเกิดแมนค่ะ ไม่เกิดจริงๆอ่ะสองห้าวันที่เจ็ดมกราสองห้า
บ่แม่น ฮู้บ่ว่าหยังตอนเกิด
แต่ว่าแม่แม่ย่าค่อยอ่ะมีเสี่ยวมีแม่เสี่ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนบัตรประชาชนก็เลย ไปตรงกันกับอ่าลูกของเสี่ยวไม่รู้มันแจ้งเกิดกันยังไงเป็นสองสี่เจ็ดเจ็ดท่านว่าสองสี่
ข้อยเป็น ข้อยเป็นลูกหลาน
แล้วค่อยก็เลยงงว่าไอ้บ้ามันเกิดอะไรแน่วะ
ข้อยเป็นลูกหลานผู้ลากมากดี
เออ ฟิลเตอร์อยู่หนาเจ้าว่าจับหนาคอยคอยน้ำตาไปเจ๊กทำเล่นปะ
ข้อยเป็นลูกหลานผู้ลากมากดี
คอยกับสองหาพ่อเลยหัวนำ
ข้อยก็เลยมีสายมีเส้นหลาย ข้อยก็เลยจัดการข้อยอยากได้วันเกิดได้ข้อยก็เขียนเอา
พ่อพ่อพ่อมันตื่นแล้วปะลุกลุกไม่ไม่ให้ทำอย่างเงี้ยลุกก่อน
ผู้ใดเตือน
มันติดปิวขั้นปิวมันยะ
โอ้ยเจ้าสร้างคนซ้อนก็ร้องบ่ดัง
ห่วยพ่อได้หัวนำเหมือนกัน เอาก็คือว่าดังไปสู่ออฟฟิศนั่นเขาเลี้ยวเบิ้งเบิด
ภาษาซ่องบ่ดัง
ตรงข้ามนั่นเขาก็ทำงานเขาขายออนไลน์เหมือนกันข้างหลังนี่ก็ออนไลน์หมดเลย แต่เขาทำไมไม่ไลฟ์ดังเหมือนเราวะ เราไลฟ์แบบเสียงดังมาก ค่อยเกิดสองสามเจ้าเป็นเจ้าเป็นพี่เจ้าเป็นพี่เล่า เป็นพี่เล่าสองปีพี่หนิง
สองสองสามก็เป็นน้องตัวเนาะ ตัวเลขหน่อยก็ข่อยไหม
อ๋อเกิดเมื่อวานนี่แต่ว่าปีนเกลียว เขาเกิดเจ็ดมกราสองห้าอ่ะจริงๆแต่ว่าบัตรประชาชนเขามันสองสี่ เพิ่นแจ้งเกิดก่อนกำหนดเกิดแจ้งก่อนได้ไงวะ
โอ้แต่สองสองก็ยังได้เป็นเมียข่อยละ
บ่
ไปซีเรียสนำอายุอายิโอ้ยอย่าไปหาเว้าเถอะ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะก็ได้หัวนำเอ้าเด็กๆตื่นแล้วมาค่ะมามาเร็วมาเร็วมามาเร็วมามาอุด้งมา มาพี่มึงมาคือพ่อใหญ่มึงแค่แบบอุด้งบักอูนาดงบักอูนาดง นี่พวกเจ้าอยากรู้ว่าไอ้ดงมันคือไผขอบคุณค่ะจิ้มมาได้เลย นี่คนปุ๋ยสองตัวนี่คือไผ บักดงคือพ่อใหญ่ตุ่มสุด หุ่นแม่นปะขายกาแฟครับดงขายกาแฟช่วยยายครับ ครับครับขายกาแฟช่วยยายครับ ขายกาแฟช่วยคุณยายนะครับ มาแล้วตื่นแล้วเหรอลูกตื่นแล้วเหรอ ไปชี้ชี้หรือยังชี้ชี้หรือยังไปชี้ชี้ข้างนอกไหมหรือจะหรือจะยังไงจะชี้ชี้ใส่ตาไหม กูว่าแล้วไปจะปวดฉี่แล้วน่ะไป ไปชี้ชี้ก่อนนะไปชี้ชี้ก่อน สวัสดีแม่อุ้มพ่อตุ้มสวัสดีค่ะโม่ โม่มาขายของเร็วโม่ โม่ไอ้โม่ก็ตื่นแล้วแต่ไปเฟียแม่อยู่ซูโม่ โม่ โม่มาขายกาแฟเร็ว เอายูฟ้าจะขายคุณพ่อจะขายกาแฟเหรอครับ คุณพ่อเมื่อไหร่จะพามันไปตัดเนี่ยจะพามันไปตัดเนี่ย สวัสดีค่ะแม่อุ้มพ่อตุ้มสวัสดีค่ะหนางามเอ้ย หนางาม หนางามของอีแม่หนางามของอีแม่ไปพาลูกไปออกไปเนี่ยชี้ๆเด้อยูฟ้าพาลูกไปข้างนอกพ่อบักโดงใหญ่ก็พอแล้วตอนนี้ เมือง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  บักโดงมันใหญ่ก็พอมันอีกอ่ะเปรียบเทียบไซส์อุด้งกับพ่อมานี่มา มา แต่ว่าพ่อเขาก็มีนี่เห็นปะ ใหญ่ก็พอ แม่นปะ หน้าน้อยๆเป็นเล็กน้อยอยู่แต่ว่าความอลังการของ ขนมันบ่พ่อมันก็หย่อยๆอย่างที่ว่าอันนึงยาวอันนึง ฟูด ฟูดซุ่มยาวกันยาวเห็นไหมตัดให้มันทอกันมานกไอ้นกเดี๋ยวมันตัดขนหมามันเอง อืม เบิ่ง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 แม่นกเรียกใครเรียกอุด้งครับใครเป็น เอฟ ซี อุด้งครับ จิ้มกาแฟวันนี้เราจะแถมอุด้งไปนะครับเราจะของขวัญคืออุด้งนะครับ เจาะหูไปมันจะรอดไหม อุด้งหวีผมด้วยแม่แซมบอกอุด้งหวีผมด้วยโม่ไม่มาเข้ากล้องเลยวันนี้โม่อยู่กับยูมิ ตัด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 ให้มันทอยก่อนโอ้ขนมาปุ๋ยครับปุ๋ยพ่อปุ๋ยเนี่ยครับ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 ขนปุ๋ยครับครับ ครับผม เวลาเป็นพันอย่างกันเนี่ยอุด้งน่ารัก อุด้งขนปุยมากขนเนี่ยฟูกอดนุ่มเลยที่ขนนั้นไซบีเรียนอะ แต่ใดๆคือทำไมมันไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้สั้นอันนี้ยาวอันนี้สั้นอันนี้ยาวมันมันไม่เท่ากันมันมันไม่เท่ากันอ่ะลูก มันห่อนก็มูได้หน่ะบักดงมันต้องอยู่เย็นๆเพราะว่าขนมันไหล ครับ มักกะดง มักกะดงมักกะดงนะเฮ้ยมักกะดงนะเฮ้ย ไว้ว่าจุมัดแกะ มันยาวบ่ดีบ่โนบ่ยาวมันบ่เป็นพันบ่เป็นหมาป่อมเนาะ มันเป็นชิวาวาไส้ ที่เขาแบบทำลูกผสมมาผสมมาหลายอย่างมันก็เลยเป็นอย่างนี้ พ่อเพิ่งบินไปหาเถอะเถอะพ่อ
อืม
อ๋อตาครับ ตาครับ
ครับ
ตาครับ
ครับผมครับผม
ผู้ใดดื้อเมื่อคืนนี่เว้ายากบ่เมื่อคืนนี่
หอม หอม
บ่มีคนเว้ายากตอนอยู่ทั้งรถเว้ายาก
จุ๊บจุ๊บมา
คนกำลังขึ้นเป็นจะสร้างให้ โม่ โม่ นัดโตกับโม่มานี่มา
หอม ไม่ยอมครับ
มานัดโตกับโม่คือยิงแถมมือหนีบ่มาเลย
ไม่ยอมครับ
ซูโม่ นัดโต ซูโม่กับนัดโตมาขายกาแฟเร็ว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  มาหายายเร็วเอออยู่ฝากกับขายอยู่ลูกอยู่ลูกอยู่อยู่ พ่อเอาอยู่มีกันนะพ่อ มามาซูโม่กับนัดโตมามา
เดี๋ยวอยู่เนี่ย มามาไปดิ
ซูโม่กับนัดโตเร็วเร็วเร็ว